ขนมกล้วยจี่ทำกี่ทีกี่ทีก็อร่อย ทำง่ายส่วนผสมน้อยทำกินได้บ่อยเลยค่ะ ไปดูวิธีทำว่าจะน่ากินขนาดไหน นำแป้งมันมาเทใส่ชามผสม ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า แล้วก็เกลือ ใส่เกลือลงไปแล้วจะคนให้กระจายไปทั่วแป้งก่อน นำกล้วยน้ำว้าสุกงอมปอกเปลือกให้เรียบร้อยก็ใส่ลงไป ต่อไปใช้มือขยำกล้วยเลยค่ะ ขยำกับแป้ง พอขยำกล้วยจนละเอียด น้ำหวานจากกล้วยจะออกมาทำให้แป้งมีความเหลวขึ้น ตอนนี้แป้งยังละลายไม่หมดนะคะ ยังมีเป็นเม็ดแป้งอยู่ จะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปก่อน เดี๋ยวก็ขยำต่อ น้ำตาลมะพร้าวจะหวานหอม หวานแบบกลมกล่อม ไม่ต้องใส่ปริมาณมากค่ะ เพราะว่ามีความหวานจากกล้วยน้ำว้าที่สุกงอมอยู่แล้ว ใช้มือคลุกแป้งแล้วก็ขยำไปแบบนี้ทำให้แป้งมีความนุ่มขึ้นด้วยนะคะ ต่อไปใส่หัวกะทิลงไปค่ะ หัวกะทิแช่เย็นก็เลยเป็นเม็ดๆ จะใช้กะทิกล่องหรือว่าเป็นกะทิสดก็เอาที่สะดวกค่ะ วันนี้ไม่มีมะพร้าวทึนทึกค่ะ จะเป็นมะพร้าวอ่อนแต่เนื้อค่อนข้างจะแข็งหน่อย แป้งเริ่มจะหอมขึ้นมาละ จะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนด้วยนะคะ เป็นเนื้อมะพร้าวน้ำหอมจะเพิ่มความหอมขึ้นไปอีก กล้วยก็สีเหลืองสวยมากค่ะ เนื้อมะพร้าวอ่อนแน่นๆไปเลย คลุกให้เนื้อมะพร้าวอ่อนนิ่ม ส่วนผสมต่างๆก็จะได้แทรกซึมเข้าไปในเนื้อมะพร้าวด้วย จะนำไปจี่ในกระทะเทฟลอนค่ะ หยดน้ำมันพืชลงไปสักเล็กน้อย แล้วก็ใช้กระดาษทิชชู่ทาไปให้ทั่วๆกระทะ ใช้ไฟอ่อนค่ะ กระทะร้อนแล้วก็ตักแป้งใส่ลงไป เกลี่ยให้บางลงขนมจะได้สุกเร็วๆ ต้องใจเย็นๆค่ะ จะใช้ไฟแรงก็ไม่ได้ พอขนมด้านที่ติดกระทะเริ่มแห้งก็ให้พลิกกลับด้าน ใช้เวลาไม่นานกลิ่นหอมยั่วมากๆเลยค่ะ ที่ใส่ลงไปชุดแรกพลิกกลับได้ทั้งสองด้านแล้ว ก็จับให้ชิดชนกัน เนื้อขนมด้านในยังไม่สุกดีนะคะ ก็จะเขี่ยให้ชิดๆกันก่อน แล้วก็ใส่แผ่นต่อไป ชิ้นไหนที่สุกดีแล้วสีก็จะเข้มขึ้น ก็ให้ตักขึ้น ตักขึ้นมาใส่จานแล้วอย่าเพิ่งวางให้ซ้อนกันนะคะ เดี๋ยวขนมก็จะติดกัน กลิ่นขนมหอมยั่วมากๆเลยค่ะ หอมกล้วย บวกกับเนื้อมะพร้าวน้ำหอม ยังคงได้ความหวานจากกล้วยที่ชัดเจนอยู่ ความหวานจากน้ำตาลมะพร้าวนะคะ จะช่วยให้หวานเข้มขึ้น แต่ก็ไม่ได้หวานมาก แป้งนุ่มค่ะ ถ้าชอบขนมไทยๆแบบนี้แนะนำให้ลองทำดูเลยค่ะ อร่อยมาก ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ